วันนี้ครูอุ๊จะมาพูดในเรื่องของการ ซาบซึ้งและขอบคุณนะคะ หลายๆคนเนี่ยครูเชื่อว่าเคยได้ยินคำนี้กันมาเยอะมากๆ แต่คุณไม่เข้าใจถึงกับ สิ่งที่มันขอบคุณจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไร คือในเรื่องของแบบกฎแรงดึงดูดเนี่ย คือการที่เราเนี่ยซาบซึ้งและขอบคุณเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยยิ่งได้นะคะ เหมือนกับแบบว่ายิ่งขอบคุณก็ยิ่งเหลือเฟือ ยิ่งขอบคุณก็ยิ่งมั่งคั่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทีนี้ครูเชื่อว่าหลายคนเนี่ย เคยไปทำในเรื่องของการขอบคุณกันมาบ้างแล้ว แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เป็นผล รู้สึกว่าทำไมการขอบคุณมันจริงหรือไม่จริง บางคนอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยฉันทำแล้วแล้วฉันไม่เห็นได้เลย ฉันทำแล้วแล้วฉันแบบไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ครูจะพูดอย่างนี้นะคะว่า เมื่อก่อนเหมือนที่ครูเคยบอกนะคะว่าตัวครูเองเนี่ย คือ เคยศึกษาเรื่องนี้ มาประมาณ3ปีนะคะ ในการเหมือนกับรับอินพุตรับอะไรต่างๆเนี่ยมา3ปีนะคะ ศึกษาเรื่องแบบกฎแรงดึงดูดเรื่องจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็มีเหมือนกับว่าปีที่แล้วเนี่ยครูอูก็ ลงเรียนเรื่องนี้แบบโดยตรงเลย เมื่อก่อนนะคะ ฟังเรื่องเนี้ยไม่เข้าใจเหมือนกัน ฟังเรื่องเนี้ยไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เคยได้ยินคำนี้ไหม คำที่เขาบอกว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรบังเอิญ ถูกต้องค่ะ บนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่มันบังเอิญเลยจริงๆนะคะ ทุกอย่างมันจะมาหาเราหรือมันจะมาให้เรารู้เนี่ย ต่อเมื่อ เวลาที่มันเหมาะสมสำหรับเรา สำคัญมากมากเลย มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ยิ่งคุณแบบเฮ้ย เขาเรียกว่าศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดหรือเรื่องจิตวิญญาณเยอะมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งเข้าใจ ในสิ่งที่เขาพูดกันมากขึ้นเท่านั้นนะคะอ่ะทีนี้กลับมาในเรื่องของการขอบคุณนะคะ ตัวครูเองเคยเป็นคนคนหนึ่งที่เคยแบบว่าเฮ้ยเขาให้ขอบคุณก็กลับไปขอบคุณ กลับไปทำกลับไปเขียนเฮ้ยทำไมมันถึงแบบไม่มีผลเลยวะทำไมมันถึงแบบ ไม่เห็นอะไรเลยวะทำไมวะเขาหลอกเราหรือเปล่าเขามันใช่เหรอวะคือมันเป็นคำถามนี้จริงๆนะคือมันย้อนแย้งกับตัวเองมากเลยคือกลับมาทำแล้วรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย จนวันหนึ่งที่เราเรียนมันแบบลึกซึ้งมากๆอะ แล้วเหมือนกับแบบเฮ้ยเราพยายามทำอะแรกๆของการทำอะมันจะไม่เห็นผลนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณไม่ได้ซาบซึ้งกับมันจริงๆอันนี้คีย์เลยนะคะที่คุณเข้าไม่ถึงเพราะว่าคุณไม่ได้ซาบซึ้งกับสิ่งนั้นจริงๆและสภาวะใจของคุณน่ะมันไม่ได้ ไปซาบซึ้งตรงนั้นน่ะเหมือนกับว่าปากคุณก็แค่พูดว่าเฮ้ย ขอบคุณ ความมั่งคั่งเหลือเฟือขอบคุณ เงินทองฉันรักเธอหรืออะไรแบบเนี้ยคุณพูดแต่ใจคุณมันไม่ไป มันก็เกิดอาการที่แบบมันย้อนแย้งกันถูกต้องไหมคะทีนี้การที่เราจะขอบคุณให้มันแบบ ได้ผลลัพธ์มากที่สุดนั่นก็คือ คุณต้องตระหนักรู้ และซาบซึ้งถึงสิ่งสิ่งนั้นจริงๆ สิ่งที่คุณอยากขอบคุณจริงๆ เช่น ฉันขอบคุณลมหายใจของฉันมากเลยนะ ขอบคุณจริงๆ ถ้าไม่มีลมหายใจก็ไม่มีฉันในวันนี้ ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ที่ทำให้ฉันมีสุขภาพดีถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณ ช้อนจาน ที่ทำให้ฉันเนี่ยได้กินข้าวที่ดีและอร่อยในทุกๆวัน แบบนี้ค่ะ คือการที่เราจะขอบคุณอะไรสักอย่างอะเราต้องตระหนักรู้และซาบซึ้งถึงสิ่งที่เราได้ประโยชน์จากเขาอะเราได้ประโยชน์จากมันอะขอบคุณเงินทองมากเลยนะ ที่ทำให้ฉันน่ะได้ใช้ชีวิตที่แบบมันสุขสบาย ได้ใช้ชีวิตที่มันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆวัน ฉันมีกินในทุกๆวัน ขอบคุณเงินมากๆเลยนะ อย่างเนี้ย คือถ้าสมมติว่าคุณจะรู้ได้ยังไงว่าการขอบคุณของคุณเนี่ย มันเป็นผล การขอบคุณของคุณเนี่ย มันเข้าถึงแล้ว สิ่งแรกเลยถ้ามันเชื่อมกับโลกภายใน ในสิ่งที่คุณตระหนักรู้จริงๆนะคะ ขนจะลุกค่ะ ขนมันจะลุก และในระหว่างที่คุณพูดอะ แล้วคุณซาบซึ้งกับสิ่งนั้นมากๆอะ น้ำตามันจะไหล มันจะไหลออกอัตโนมัติตรงเนี้ยครูอธิบายไม่ถูก คือคุณจะประสบถึงการเข้าถึงจักรวาลหรือโลกภายในของคุณหรือจิตวิญญาณของคุณเองเนี่ย คุณจะเข้าถึงต่อเมื่อ คุณลงมือทำค่ะ คุณจะเข้าถึงเขาต่อเมื่อคุณปฏิบัติค่ะ ถ้าคุณไม่ปฏิบัติ คุณจะไม่มีการรับรู้เลยว่า คุณเข้าถึงเขาได้ยังไงอะ มันจะบอกแบบบอกไม่ถูกนะคะ อันนี้ครูเคยแชร์กับน้องคนหนึ่งนะคะ ที่แบบรู้จักกันเราเป็นเหมือนกับสายเรียนพัฒนาตัวเองด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะคุยกันเรื่องนี้แบบบ่อยมาก คือโทรคุยกันเนี่ย เราคุยกันหลายชั่วโมงมากเลยอะ แล้วเหมือนกับแบบเราก็จะแบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันที่เขามาพูดถึงแบบการขอบคุณครั้งนั้นน่ะ ของครู ครูก็เพิ่งตระหนักรู้ในเมื่อไม่นานมานี้ พอเวลาที่แบบรู้แล้วเรามีโอกาสได้คุยกัน เราก็แชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาแบบเฮ้ยเอากลับไปทำมันใช่อ่ะมันแบบมันมาถูกทางทุกครั้งที่มันไม่ได้ผลนะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ตระหนักรู้กับมันจริงๆนะคะคุณไม่ได้ตระหนักรู้กับมันจริงๆคุณจะปฏิเสธไหมว่าคุณตระหนักรู้กับมันจริงๆถ้าสิ่งไหนที่คุณตระหนักรู้กับมันจริงๆนะ มันจะรู้สึกเฮ้ยมันปลื้มจากข้างในอ่ะคือข้างในมันรู้สึกว่าใจมันฟูอ่ะมันปิติอ่ะมันปิติจนเรารู้สึกว่าเราน้ำตาไหลอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราแบบ เรารักตัวเองมากจังเลยอ่ะในวันที่เราแบบเฮ้ยขอบคุณตัวเองมากเลยนะที่แบบ เป็นคนที่แบบว่าพร้อมจะเติบโตในทุกๆอย่างขอบคุณที่แบบเฮ้ยเธอปฏิบัติ ในสิ่งที่แบบเธอต้องการจะรู้แล้วเธอก็มีวินัยกับมันมากๆเธออดทนที่จะมาถึงจุดเนี้ย อันเนี้ยคือเราแบบเรารักตัวเองขอบคุณนะขอบคุณมากจริงๆขอบคุณที่สุดเลย เนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันเป็นการที่แบบ ตระหนักรู้จริงๆ ตระหนักรู้ถึงแบบการขอบคุณที่ เราอยากจะโอบกอดในสิ่งที่ มันเป็นประโยชน์กับเราอะเราอยากจะขอบคุณเขาอะถ้าเกิดว่าคุณเข้าถึงการขอบคุณได้นะคะมันจะเป็นฟีลนี้เลยอะมันจะเป็นอารมณ์นี้เลยมันจะเป็นอารมณ์ที่ มันเอ่อมาจากภายในมันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรักตัวเองมากจริงๆอะ ฉันโอบอุ้มตัวเองด้วยความรักจริงๆฉันขอบคุณเธอมากเลยนะขอบคุณมากๆเลย อย่างเงี้ยค่ะ คุณลองกลับไปทำดูนะคะการขอบคุณที่มันเหมือนจะแบบว่ามันง่าย แต่การที่คุณจะตระหนักรู้และขอบคุณกับ และซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมีจริงๆอะ มันยากค่ะ ของพวกนี้คุณต้องฝึกนะเพราะกว่าที่แบบตัวครูเองอะ จะมาถึงจุดเนี้ย3 ปีอะคุณคิดดู นะคะกว่าจะเข้าถึงจริงๆเนี่ยนะคะ2 ปีกว่านะคะครูเพิ่งจะมาเข้าถึงจริงๆอะเมื่อประมาณเหมือนปลายปีที่แล้วนี้เองอะ ที่มันสัมผัสได้แล้วแบบว่าเฮ้ย มาแบบว่าเฮ้ยมันเริ่มชัดเริ่มชัดเริ่มชัดอะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ครูประสบเองนะคะจากประสบการณ์แล้วครูอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รู้อยากให้ทุกคนน่ะหันมาขอบคุณมากๆในสิ่งที่แบบว่าคุณมีอยู่นะตอนเนี้ยขอบคุณเถอะค่ะ ยิ่งคุณขอบคุณคุณก็จะยิ่งได้สิ่งนั้นนะคะขอบคุณสามีมากเลยนะ ที่แบบว่าสนับสนุนฉันในทุกๆทิศทางขอบคุณสามีมากเลยนะที่รักและโอบกอดแบบฉันด้วยความรักขอบคุณลูกของฉันที่เข้ามาเติมเต็มความสุขให้ฉันในทุกๆวัน ขอบคุณน้ำ ที่ชำระล้างร่างกายให้ฉันในทุกๆวันขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากจริงๆแบบเนี้ยค่ะคุณลองเอากลับไปทำดูนะคะบทขอบคุณเนี่ยคุณสามารถขอบคุณได้แบบว่าเฮ้ยสิ่งรอบตัวของคุณเลยหรือสิ่งอะไรที่คุณอยากจะบอกร่างกายคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถขอบคุณเขาได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ใหม่จริงๆ ไม่รู้จักการขอบคุณจริงๆ พิมพ์ Google นะคะ แล้วลองแบบว่าเขียนดูเนาะ การขอบคุณ แล้วมันจะมีเลยอะ การขอบคุณที่เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด จะมีคนน่าจะเขียนไว้แล้วแหละ หาที่ไหนก็เจอ หาพิมพ์ที่ Facebook เดี๋ยวมันก็เจอนะคะ คุณลองไปทำดู ครูบอกเลยว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบ อยากให้คุณหันมาตระหนักรู้กับสิ่งเนี้ยมากๆ ยิ่งคุณตระหนักรู้กับมันมาก คุณจะยิ่งตื่นรู้กับตัวเองได้เยอะนะคะ ลองกลับไปทำดูนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้ในทุกๆคนเลยนะคะ วันนั้นครูในวันนั้นน่ะก็เคยเป็นคุณมาก่อน ครูในวันนั้นก็เคยไม่เข้าใจเหมือนคุณมาก่อน เคยทำไม่ได้เหมือนคุณมาก่อน แต่วันนี้ครูก้าวผ่านมาแล้ว ครูทำมันได้แล้ว แล้วครูอยากจะแบ่งปันสิ่งนี้ให้ทุกคน อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ อยากจะบอกนะคะ อยากจะมาให้ทุกคนเนี่ยได้ตื่นรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ตระหนักรู้กับการขอบคุณมากๆนะคะ ยิ่งคุณขอบคุณสิ่งไหน คุณก็จะได้สิ่งนั้นเช่นกันสำหรับวันนี้นะคะ ตัวครูอุ๊นะคะ โลกภายในแล้วก็โลกจิตวิญญาณนะคะ ก็มาให้ข้อมูลกันดีๆอีกแล้ว ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ คุณก็สามารถแชร์นะคะ เพื่อ ทำให้หลายๆคนเนี่ยมาตระหนักรู้ร่วมกันนะคะ สำหรับใครนะคะ ที่กลับไปทำในเรื่องของการขอบคุณ แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณได้ผลลัพธ์ยังไง คุณแบบ เฮ้ย รู้สึกยังไงบ้าง หรือยังติดตรงไหน ยังเข้าไม่ถึง ยังรู้สึกอารมณ์ไม่ฟีลหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถเม้นมาคุยกันได้นะคะ เม้นมาเลยค่ะ เนาะ คุยกันครูก็จะได้เรียนรู้ประสบการณ์ของคุณด้วยนะคะ ถือว่าเราแชร์ลิงก์ความรู้กัน เราจะเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ตัวครูเองต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ